เป็นเรื่องของพระพลนะครับซึ่งตอนนี้ท่านปริวาสกรรมอยู่นะครับคุณนุ่มนิ่มเอาคลิปเสียงที่มีการสนทนากันแล้วอ้างว่าปลายสายที่คุณด้วยที่คุยด้วยเนี่ยเป็นพระพลเอาคลิปนี้ไปให้หมอปลาคุณผู้ชมครับจริงๆมีเป็นคลิปเดียวยาวๆนะแต่เราซอยออกมาเป็น2คลิปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเอาคลิปแรกก่อน
ค่ะ ค่ะ
พระพลพูดเหมือนลักษณะน้อยเนื้อต่ำใจ
อืม
ลองฟังกันดูฮะ
ผมไม่อยากเจอโยมผมก็ต้องทำผมไม่มีกำลังใจที่จะสู้อะไรเลย ผมก็ถือว่า ผมทำเหมือนคนไม่มีหัวใจ ผมเคยบอกคนว่า ผมรัก ไม่แพ้พระธาตุเจดีย์ไม่แพ้ปู่ชัยแก้วให้หัวใจผมทุ่มเทเพื่อสองสิ่งนี้ ผมเกิดมาผมเห็นชีวิตของผมที่เคยตกอับมาแล้วผมจะไม่กลับมาไปจุดนั้นอีก ผมถึงอยากสร้างบารมี ผมไม่อยากเจอโยม
เอาเป็นว่าคนเสียงคล้ายก็แล้วกันคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบกันต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของการตัดต่อเรื่องของ
ผมไม่มีกำลังใจที่จะสู้ ผมถือว่า
AI อันนี้เรายังไม่สามารถตอบได้แต่ว่านุ่มนิ่มเอาคลิปนี้
ผมทำเหมือนคนไม่มี ผมเคย
มาให้หมอปลาแล้วบอกว่าที่คุยด้วยคือพระพล
ผมรัก
ความยาวเนี่ยประมาณ 15 นาทีเราซอยออกมานะครับคลิปแรกอย่างที่บอกไปมีการเหมือนร้องไห้น้อยเนื้อต่ำใจพูดบั่นทอนชีวิตบอกว่าตัวเองนะไม่มีกำลังใจจะสู้อะไรเลย
ไม่ ให้หัวใจผมทุ่มเทเพื่อสองสิ่งนี้ เกิดมาผมเห็นชีวิตของผมที่เคย
และพูดทำนองโหยหาความรักจากนุ่มนิ่มแต่อีกฝ่ายเนี่ยกลับทำเหมือนคนไม่มีหัวใจ
ผมจะไม่กลับ ไปจุดนั้น ถึงอยากสร้างบารมี
ทั้งที่บอกไปแล้วว่ารักแล้วก็พูดถึงปู่ชายแก้วด้วยพระธาตุเจดีย์ที่ศรัทธานะครับไม่ว่าใครจะพูดใส่ร้ายป้ายสียังไงก็ไม่สนหัวใจเนี่ยมีให้องค์พ่อและตัวอดีตแม่ชี
ผมไม่อยากเจอโยม ผมไม่มีกำลังใจที่
แต่คลิปที่ 2ที่เราตัดมาจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเป็นคลิปสยิวเลยนะฮะ8
ทำ
นาทีเศษคุณผู้ชมครับที่มีการพูดคุยกันแล้วก็
พระธาตุ
คนเสียงคล้ายพระพลพูดถึงการเปิดซิงครั้งแรก
ให้หัวใจผมทุ่มเท
ค่ะ
เปิดบริสุทธิ์ครั้งแรกมีความรู้สึกมีความสุขมากและหลั่งข้างในด้วยคุณก้อย
เกิดมาผมเห็นชีวิต ที่เคยตกอับมาแล้ว
อืม
ลองฟังกันดูฮะ
ไม่กลับไปผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า พอมาวันหนึ่งเราจะปิดกั้นเส้นทางตัวเองกันเราทำจนทำให้เราเจอกันไม่ได้ผมอยากเจอหน้า ผมก็ได้แต่ นึกถึงความรู้สึกนึกถึงภาพเขา ใช่ไหมที่11ใช่ไหม เป็นวันแรก วันไหนเป็นวันที่ผมเปิดซิงคุณ เป็นวันแรกที่ ผมมีความสุขมากๆเพราะผมไม่มีความระแวง ผมเข้าใกล้เขาผมจะหอม มีความรู้สึกว่าผมได้เปิดบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจใจที่บริสุทธิ์แต่ก่อน ผมไม่เคยข้างใน ต้องมาจุดธูปขอปลุก ความข้างในกับเขา การจะมีอะไรกับเขา ผมก็จุดธูปขอปู่ขอให้ผมได้สร้างบุญบารมีกับเขา
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะแต่ละคำพูดนะคะ เมื่อวานนี้มันมีความเคลื่อนไหวมาด้วยจากนุ่มนิ่มนะคะ นุ่มนิ่ม เข้าไปพบกับหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมที่จังหวัดนครปฐมแล้วค่ะ ในขณะที่หมอปลาเองก็พามานะคะ แล้วก็บอกเลย ที่วันนี้ต้องพาอดีตแม่ชีมาเจอกับหลวงพี่น้ำฝนมาขอความเป็นธรรมค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมของพระพลเนี่ยคือหมอปลาบอกเลยมันชัดเจนมาก แต่กลับไม่ขาดจากความเป็นพระทำไมถึงยังไม่สึก มีใครบางคนเจ้าหน้าที่บางคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือเปล่า และคลิปเสียงที่เป็นหลักฐานและเอามาเปิดเผยล่าสุดเนี่ยฟังแล้วน่าตกใจ พระถึงกับบรรยายถึงการเริงรัก โอ้โห จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้อยากจะเปิดเหมือนนุ่มนิ่มไม่ได้อยากจะเปิด เพราะหลักฐานที่มีก่อนหน้านี้มันก็มากเพียงพอแล้ว ส่วนที่มีหลายคนตั้งคำถามว่าเอ้า เรื่องนี้มันเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่ปี 58ทำไมถึงเพิ่งมาแฉ หมอปลาบอกเลยนะคะเพราะว่าผู้เสียหายก็คือนุ่มนิ่มเขาทนไม่ได้แล้ว เพราะถูกพระพลคุกคามและทำร้ายร่างกาย มาวันนี้ก็เลยอยากจะฝากบอกไปยังลูกศิษย์ของพระพลว่าถ้าได้ฟังคลิปไม่ต้องพูดนะไม่ต้องบอกนะว่าพวกเขาเป็นคนตัดต่อ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปเสียงที่ได้มาเป็นพระอาจารย์ของพวกคุณเอง
ส่วนนุ่มนิ่มมากครับบอกว่าอยากให้หลวงพี่น้ำฝนช่วยเหลือนะครับให้ความเป็นธรรมเพราะว่าถูกพระพลข่มขู่จะเอาถึงชีวิตหรือไม่ก็ให้ติดคุกติดตารางเพราะฉะนั้นต้องขอความช่วยเหลือโดยด่วนเลยเอาลองฟังนุ่มนิ่มดูครับ
เอาเรื่องต่อไปสู่ขั้น
ลักษณะคลิปที่เปิดให้นะก็คือเขาเป็นคนโทรมาอ้อนแล้วก็สารภาพกับเราว่าเขามีอะไรกับเราที่ไหนยังไงแบบไหนก่อนที่เขาจะมาหาเขาทำยังไงก่อนใช่เสียงเขาเอง ค่ะ เสียงเขาเองเลยมันแล้วเสียงที่ให้มันก็ไม่ได้เป็นการตัดต่อแล้วมันก็ยาวมากบอกเขาให้สึกซะ อย่าไปอยู่เลยเหมือนกับการฆ่าตัวเองอะแล้วณตอนนี้คือทุกคนช่วยเขานะไม่ได้ว่าเราทำร้ายเขาเราช่วยเขาช่วยให้เขาหลุดออกจากวิบากในส่วนหนึ่งก็อยากบอกเขาว่าคุณทำคุณกล้าทำคุณก็กล้ารับในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณหนีคุณจะหลอกคนอื่นทั้งโลกได้แต่คุณไม่สามารถหลอกตัวเองได้หรอก
วันก่อนเนี่ยท่านผู้ชมเรานำเสนอไปว่าพระพลเนี่ยนะครับเข้าปริวาสกรรมที่วัดป่าคำบงนะครับนะแต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้ท่านอยู่ปริวาสกรรมที่นี่ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไม่มีครูกรรมหรือว่าอาจารย์ที่พาสวดมนต์เข้าปริวาสกรรมเนื่องจากว่าหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดป่าคำบงนั้นท่านอาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งณถึงตรงนี้นะครับเห็นบอกว่าพระพลเนี่ยออกจากวัดไปนะครับประมาณช่วง 20:40 น.
จากนั้นเราไม่ทราบเลยนะครับว่าท่านไปปริวาสกรรมอยู่ที่วัดไหน
ค่ะก็ปิดวาจานะคะแต่หลายคนกำลังตั้งคำถามว่าหลักฐานขนาดนี้สึกไหมและทางนุ่มนิ่มก็ยืนยันชัดเจนว่าคลิปที่เอามาเปิดเผยให้หมอปลาได้ดูแล้วก็พวกเราได้ฟังกันเมื่อสักครู่ไม่ได้ตัดต่อค่ะ
อันนี้คลิปก็คือบรรดาลูกศิษย์มารับพระพลออกจากวัดป่าคำบงออกไป
ค่ะ